สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมอยู่ที่ชุมชนบ้านดินก้องนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนของผมเองนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าชุมชนของผมมีอะไรกันบ้าง นะครับ ไปดูกันเลย
ครับชุมชนบ้านดินก้องก็ตั้งอยู่หมู่ที่สองนะครับตำบลวังอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางไปหมู่ที่หนึ่งตำบลวังและก็หมู่ที่แปดนะครับบ้านห้วยเสม็ดแดงนะครับ ครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะไปหมู่ที่แปดนะครับบ้านห้วยน้ำคิมแล้วก็ ชุมชนบ้านเกาะมุกนะครับ ครับส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะไปวัดถ้ำศิลาเตียบนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านนาเกลือนะครับ ครับด้านขวามือที่เห็นนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับ ครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นบ้านของนายกอบตนะครับคนปัจจุบันนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นบ้านของคุณครูสมบัตินะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นทางเข้าวัดถ้ำศิลาเตียบนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นสะพานวังนะครับ ครับส่วนทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นทางไปบ้านนาเกลือนะครับหมู่ห้านะครับตำบลวัง ครับนี่ก็เป็นเขื่อนนะครับที่สร้างได้เกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ ครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดินก้องซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นหมวด ทางหลวงท่าชนะนะครับ ทางด้านซ้ายมือที่มีต้นปาล์มนะครับก็จะเป็นทางเข้าบ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนะครับคือนายบุญยังพรหมม่วงครับ ด้านขวามือก็จะเป็นร้านค้านะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็เป็นร้านค้าเหมือนกันนะครับแต่เขาจะเอาของเช้ามาลงบ้างนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านซ่อมรถนะครับ ครับส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นคาแคร์ร้านขายน้ำนะครับ แล้วก็ข้างหน้าอีกก็จะเป็นร้าน ขายน้ำแข็งนะครับ ทางด้านซ้ายมือข้างหน้าก็จะเป็นลานปาล์มของธนาปาล์มนะครับ ทางด้านขวามือที่มีป้ายติดก็จะเป็น ฟาร์มปลานะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นร้านซ่อมรถนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็น ร้านขายของต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้า ด้านด้านซ้ายมือก็จะเป็นลานปาล์ม แล้วก็จะมีป้อมตำรวจอยู่ด้านขวามือนะครับ ครับส่วนทางด้านหน้าทั้งสองฝั่งก็จะมีร้านค้าและก็ร้านซ่อมรถนะครับ นี่ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ ทางด้านหน้าก็จะเป็นทาง ไปอำเภอไชยานะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะไปหมู่บ้านเกาะชะมวงนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ถ้าตรงไปก็จะไป อบต.วังนะครับ แล้วก็หมู่ที่สามตำบลวังนะครับ ครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ร้านโล่งโต้งนะครับ ของผู้ใหญ่ธวัชชัยแก้วเหล็กนะครับ ครับทางด้านขวามือนะครับ ไปจนถึง เนินข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นสวนลุงไข่นะครับ ซึ่งแกได้ปลูกผัก สวนครัวแล้วก็พืชอื่นๆไว้นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้า และทางด้านขวามือก็จะเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็เป็นบ้านของอสมนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นโครงการอนุรักษ์ป่าไม้เคี่ยมนะครับ ซึ่งชาวบ้านและอบต.ก็เป็นผู้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ด้านขวามือจะเป็นศาลาหมู่บ้านนะครับ ซึ่ง ไว้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของผู้ใหญ่ธวัชชัยแก้วเหล็กนะครับ นี้ก็จะเป็นทางแยกนะครับ ทางด้านหน้าก็จะไปชุมชนบ้านบางพระนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะไปหมู่ที่สามตำบลวังนะครับ ครับนี่ก็เป็น ป่าชายเลนที่มีหลงเหลืออยู่ใน ชุมชนบ้านดินก้องจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับนี่ก็อยู่ที่บ้านผมนะครับ ครับบ้านผมทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ปาล์มน้ำมันครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น ยางพาราครับส่วนนี้ครับ ต้นส้มโอนะครับที่บ้านผมก็ปลูกครับ ครับไปโดนตรงอื่นกันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบ่อที่บ้านผมนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าขุดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็ย่าผมมาอยู่นี่ก็ขุดตั้งแต่ย่าครับ จนตอนนี้ย่าเก้าสิบแปดแล้วครับ ครับนี่ก็จะเป็นต้นกระท้อนนะครับ ที่บ้านก็จะปลูกไว้กินนะ และนู่นก็จะเป็นต้นขนุนครับ ครับนี่ก็จะเป็นต้นเนียนะครับ นี่ก็เป็นฝักนะครับเพิ่งขึ้น ครั้งถึงสองครั้งเองครับ ไม่รู้จะได้กินไหมนะ อุ้ยหักแล้ว <laughs> ครับนี่ก็จะเป็นคอกหมูนะครับ ที่บ้านเลี้ยงไว้ เวลาเศษอาหารเหลือแล้ว ก็จะเอามาให้หมูกินนะ ส่วนนี้ก็เป็นไข่ไก่นะครับ เอาฟางมาลงให้ไก่ที่บ้านได้ไข่นะครับ ครับนี่ก็เป็นหลังบ้านนะครับ ซึ่งปลูกผักไว้ นี่ก็จะเป็นแตงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแตง นี่ นี่นะครับ นั่นตรงโน้นก็จะเป็นแตงกวาแล้วก็ถั่วนะครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นต้นยางนะครับ ต้นยางใหญ่ที่บ้านผมปลูกนะ อายุไม่รู้กี่ปีแล้ว ย่าผมบอกว่าตอนที่ย่ามาอยู่ ก็ต้นยังเล็กอยู่ไม่รู้เล็กประมาณไหนนะครับ ครับเดี๋ยวผมลองโอบไปดูนะ อู้ไม่ ประมาณ ผมคิดว่าแล้วประมาณสาม สามถึงสี่คนโอบได้แล้ว ครับถ้าเราหันไปทางด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นเทือกเขาประสงค์นะครับ
ครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของลอบดักปลานะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะใช้ดักปลาไว้กินในครัวเรือนนะครับ ซึ่งชาวบ้านในชุมชนก็ใช้เป็นเครื่องมือหาปลาในปัจจุบันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นซังนะครับ ก็ชาวบ้านก็จะเอาทางจากนะครับ มาตัดแล้วก็เอามาทำนะครับ เพื่อวางลอบนะครับ ไม่ให้ปลาว่ายน้ำหนีไปทางอื่นนะครับ
ครับนี่เป็นแท้งประปานะครับของหมู่ที่สองนะครับ ซึ่งเอาไว้แจกจ่ายน้ำไว้ใช้ภายในครัวเรือนนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอชุมชนบ้านดินก้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย